บนเวทีคือศิลปิน ตอนอยู่บนดินเป็น
นั่นแหละก็ ก็แต่ว่าก็บอกไปตั้งแต่เมื่อประมาณต้นปีแล้วเนาะว่าปีนี้วันเกิดจะไม่มีเพลง อืม นะคะ ดังนั้นไม่ต้องมารอว่า Satchan ไม่ทำเพลงหรอปีนี้นู่นนี่ไม่ไม่ต้องนะคะ ปีนี้ไม่ทำนะคะ บอกไปตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าไม่ทำมาบอกใหม่ว่า ปีนี้ไม่ทำเพลง เพราะว่า เราก็มี final ของเราเนาะ ทุกคนดูคาดหวังกับการที่หนูจะต้องทำเพลงตอนวันเกิดทุกปีเนาะ ทุกคนถ้าอุปกรณ์มันพร้อมอะจะปล่อยทุกเดือนเลย แต่ตอนนี้มันไม่มีไง จะคาดหวังอะไรกับการให้หนูทำเพลง บอกว่าไม่มีทำไมดูดูอะไร คนหนูไม่ได้ดูเลยเนี่ย พอทำเสียงแข็งหน่อยทุกคนก็มาบอกว่าหนูแล้วก็ก็ไม่ได้ดุไง คือยังไง ถ้าเราจะดุเราต้องบอกว่าดุก่อนไหมคือยังไงฮะยังไงสิเราจะต้องทำยังไงดี กับคนที่บอกว่าหนูดุเนี่ยแต่หนูไม่ได้ดุเลย ยังไม่ได้ดุเลยเนี่ยยังไม่ทันได้ดุเลยเนี่ย หน้าพี่สัตว์มันไปเอง คือหน้าเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คือขอโทษด้วยค่ะที่เป็นคนสวยที่หน้าดุต้องขอโทษด้วยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีเป็นคนหน้านิ่งแล้วจะหน้าดุหน้าดุนิดนึงแล้วขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษที่เป็นคนสวยที่หน้าดุค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ